เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยปิ๊งเลย Civic Dimension ปี ศูนย์สอง ครับ รถบ้านแท้ๆนะครับคันนี้ไม่ใช่รถประมูล น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส เครื่องสดๆครับ บอดี้ดี สีสวย หน้าเดิมหลังเดิม ไม่เคยชนหนัก เกียร์ออโต้ เกียร์เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยน smooth ทุกเกียร์ เครื่องดี ความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลสบาย แม็กขอบ สิบห้าหล่อๆครับ พร้อมใช้กับยางดอกเหลือๆใช้กันได้อีกหลายปี ช่วงล่างแน่นหนึบ เลี้ยวไม่ดัง ภายนอกสวยงามสมบูรณ์ครบไฟหน้าใสกริบภายในสะอาด แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บาน โดยรวมแล้วสมบูรณ์ครบๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เดิมๆทั้งคัน ภาษีพรบหกแปดนั่นเลย ยันปีหน้าใช้ยาวๆ เล่มชุดโอนครบ หน้าเดิมหลังเดิมครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางแคนะครับ บางแค เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ